สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกงเสงครับ และคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูกับรถอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าราคาเนี่ยโคตรแข็งนะครับผมใครมองหารถครอบครัวนะฮะแต่ไม่อยากได้เครื่องดีเซลนะครับผมเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักขึ้นง่ายลงง่าย แล้วก็ที่บ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กผมบอกเลยนะคันนี้โคตรตอบโจทย์และที่สำคัญรถเนี่ยสวยมากนะครับใครมองหาอยู่คันนี้แน่นอนครับเป็นตัว HONDA FREED นะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยเขามาในรุ่นของตัว 1.5 SE คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2013 นะครับผมเกียร์ออโต้และคันนี้สีขาวมุกด้วย นะครับสีสวยบอดี้สวยและราคาดีมากครับผมนะฮะซึ่งย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะครับคันนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าเกือบ 500,000 นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับราคาแค่ 379,000 บาทครับยังไม่พอนะฮะคลิปนี้เอาส่วนลดอีก 20,000 บาทครับเหลือ 359,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยและคันนี้ตัว Minor Change นะครับโอ้โหบอกเลยว่าใครมองหาอยู่นะคันนี้โคตรดีนะครับผมมาเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าสำหรับ HONDA FREED คันนี้ครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่ารถเป็นสีขาวมุกโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว คันนี้เนี่ยเป็น Minor Change แล้วนะฮะอ่ะกระจังหน้าครับโครเมียม3ชั้นมีรอยหยักนะครับผมอันนี้สังเกตง่ายๆแบบไวๆนะครับอ่ะไฟหน้านะครับคันนี้ไม่มีรอยแตกรอยลายงานะฮะแล้วก็พวกกันชนแรงต่างเนี่ยสีสวยนะครับผมสีเนี่ยเสมอกับตัวรถเลยแล้วก็ไม่มีร่องรอยจากการชนหนักด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดู ภายใต้ฝากระโปรงคันนี้ดีกว่านะครับอ่ะสำหรับ HONDA FREED คันนี้นะครับเขาจะมาในรุ่นของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด 1.5 ลิตรนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้เลยนะฮะและคันนี้นะไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผมเครื่องสดมากบอดี้ก็สวยนะครับภายในห้องเครื่องครับคันนี้ แห้งๆเลยไม่คราบไม่เยิ้มแล้วก็บอดี้เนี่ยสวยเนียนมากนะครับไม่มีรอยชนหนักเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีสาดสีนะฮะหัวน็อตไม่ขยับนะครับนี่เป็นไงพวกซอกในอะไรต่างๆคือสวยมากนะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าเขาก็เป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับนี่พวกสติกเกอร์อ่ะอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์เลขตัวถังก็ยังอยู่นะฮะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับซึ่งผมชอบมากนะสำหรับตัว HONDA FREED และคันนี้ประตูสไลด์2ฝั่งด้วยนะครับ นี่เป็นไงโหด้านข้างเนี่ยพวกเส้นเนี่ย นะครับผมเสมอเรียบเสมอเลยนะนี่บ่งบอกถึงความเดิมของคันนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นล้อเดิมนะครับผมขอบ15นะฮะซีรีส์ยางที่เขาใช้เนี่ยจะใช้เป็นตัว 18565 ซึ่งเป็นสเปคแบบของ standard โรงงานนะครับประมาณนี้แล้วก็เวลาเปิดประตูนะโคตรสะดวกอ่ะคันนี้ นะครับเปิดได้อย่างรีโมทด้วยอ่ะลองเปิดดูกันดีกว่า กดค้างนะครับผม อันนี้มีสำรองให้ด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวภายในนะครับผมภายในคันนี้เป็นตัวภายในดำเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็พวก body แรงต่างเนี่ยนะฮะมันเป็นทั้งตัวสติกเกอร์นะครับผมนี่สติกเกอร์กันกระแทกนะฮะก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูเม็ดอาร์กันบ้าง ไงโอ้เม็ดอาร์ก็เดิม นะครับ คันนี้สวยมากนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของตัว แผ่นเพจนะครับ นี่นะฮะเพจเดิมไม่มีพ่นสีทับนะครับผมนี่เดิมสติกเกอร์เดิม นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์ค นี่ก็เดิมนะครับ พวกซอกในประตูบานหน้าก็ไม่มีรอยสาดสีหรือว่าพ่นซอกซึ่งคอนโซลเนี่ยนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda Freed และรุ่นนี้เขามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับนี่จอเนี่ยนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะอันนี้จอบลูทูธด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้อยู่ตำแหน่งเดียวกับเกียร์นะครับแล้วก็จะสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีเบรกมือใช่ไหมซึ่งเบรกมือ Honda ของตัวปีประมาณเนี้ยเขาจะอยู่ตรงด้านเท้าแล้วนะครับผมอยู่เท้าซ้ายนั่นเองนะฮะตัวเบาะคู่หน้า นะครับ นี่เป็นไงพวกปีกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสภาพดีนะฮะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะครับผม เดี๋ยวลองดูด้านท้ายกันบ้างสำหรับตัว HONDA FREED นะครับ นี่ไงตัวไฟฟ้าเท่ปะโคตรเท่ นะฮะด้านท้ายครับผมตัวไฟท้ายเนี่ยดูอีกนิดนึงนะฮะไฟท้ายเนี่ยนะครับผมจะเป็นเหมือนชิ้นอันเดียวกันนะซึ่งเป็นตัว minor แล้วถ้าก่อน minor มันจะเป็นรอยสามหยักแบบนี้ นะครับ ด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้2ตำแหน่งนะฮะ นี่2จุดเลยแล้วก็ตัวกระจกหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะเป็นตัวกระจกแบบไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนหลังใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูนี่ภายในดีมานะครับ ภายในนะครับ ถือว่าโปร่งนะ โปร่งเลยรถแบบสไตล์ MPV นะครับผมนี่เป็นไง ภายในโปร่งโล่งแล้วก็อันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นการพับเบาะแถว3ขึ้นนะครับเพื่อแบบไว้วางเก็บของได้นะครับผมวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้วางสัมภาระได้แล้วก็พวกหลังคาเนี่ยเขาก็จะ ไม่มีพวกรอยยันรอยคราบแรงต่างนะฮะแล้วก็นี่ด้านท้ายอีกหนึ่งจุดที่ต้องควรดูนะครับนี่พวกรอยซิลิโคนเม็ดอาร์ต่างๆนะฮะสภาพสวยนะครับฝาท้ายเป็นฝาเดิมนะฮะคันนี้ไปเดี๋ยวลองดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับซึ่ง คันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่ง นะครับผม แบบนี้ เป็นไง โอ้โห สวยนะนี่พวกสติกเกอร์นะครับผมบอกลมยางอยู่นะครับแสดงว่ารถฝั่งนี้เนี่ยเดิมแล้วก็เม็ดอาร์ค แบบนี้เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสามารถใช้งานทุกจุดครับ กระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบ4บานนะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะฮะมีระบบ central lock ให้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บเลยอยู่ตำแหน่งนี้ ส่วนข้างๆกันเนี่ยนะครับผมจะเป็นระบบควบคุมประตูนะฮะทั้ง 2 บานในส่วนของตัวแถว2นะครับสามารถใช้งานได้จากตรงนี้เลยเป็นไฟฟ้านะ ฮะพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนี่แบบนี้สไตล์ Honda นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยพวกแดชบอร์ดจะอยู่ข้างบนนะ นี่เวลาขับรถเดินทางไกลเนี่ยก็จะมองง่ายนะฮะอ่ะคันนี้ครับเลขไมล์ที่ 144,000 กิโลนะครับสำหรับรถปี 2013 นะฮะเมื่อเทียบกับเลขไมล์แล้วเนี่ยเฉลี่ยมาประมาณหมื่นกว่าๆเท่านั้นนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะสำหรับตัว HONDA FREED คันนี้และได้สีขาวมุกนะครับได้ตัวเบาะหนัง Minor Change นะฮะในราคาที่ดีมากๆครับคันนี้ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับผมและสำคัญส่วนลดอีก 20,000 359,000 บาทโหเฉพาะคลิปนี้เลยเอาไปเลยนะฮะ Freed คันนี้ครับโคตรสวยใครตามหาอยู่นะ โทรหาพวกเราได้ครับ 063-506-4777 ครับ หรือว่า Line Official นะครับที่ @KS1234 ครับ อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะฮะที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ยังไง ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมพร้อมกับคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับ พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ